สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องพ่อมดป๊อป ฟิชชิ่ง วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเปลี่ยนไกด์กันนะครับ เปลี่ยนไกด์เองง่ายๆนะครับ เราวันนี้ใช้เป็นไกด์ตัวนี้เป็นไกด์ฟูจินะครับ ซึ่งไกด์ทรงเดิมมันไม่มี เราก็เลยใช้ ไกด์ทรงนี้ทดแทนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคันของลูกค้านะครับ ก็คุยแล้วล่ะว่าเขาโอเค นะครับ อันนี้ก็ต้องคุยกันก่อนนะ ก่อนที่จะรับงาน ว่าลูกค้าโอเคหรือเปล่า ส่วนด้ายนะครับ ของเดิมเนี่ยมันเป็นดิ้น ก็เราแต่ว่าเราวันนี้เราก็จะใช้เป็นด้ายสีแดงแทนนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไกด์1ตัว ที่ผมใช้ก็จะเป็นไกด์ของฟูจิ คัตเตอร์นะครับ คมๆ1อัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเลาะไกด์กันเลย มันแตก มีบางคนนะครับถามว่าตัวเนี้ยเวลาเลาะไกด์เนี่ยเราใช้ไฟลนได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดผลเสียต่อเนื้อแบงค์เนาะ จะให้ดีเราก็ใช้คัตเตอร์ครับ คมๆดีกว่า ค่อยๆค่อยๆเลาะออกเนี่ยนะครับ เนี่ย เราก็ใช้คัตเตอร์คมๆเนี่ยค่อยๆเลาะออกอย่างนี้ดีกว่า นะครับ เนี่ยค่อยๆระวังอย่าให้มันปาดเข้าไปในเนื้อแบงค์ นะครับ เดี๋ยวเนื้อแบงค์เขาจะเสียนะ
อยู่นี่เอง ตามหาซะทั่วเลย นี่เป็นกิจวัตรที่ต้องทำก่อนประจำการ บอกลาผู้เข้าเผ่าก่อนที่คุณจะไป เมื่อที่ฉันทำงานเสร็จแล้ว คุณอยากไป
คลิปนี้ก็อาจจะยาวๆนิดนึงนะครับ ผมจะถ่ายแบบให้เป็นเรียวๆเลยนะครับ เป็นแบบเรียลลิตี้ไปเลยยาวๆ จะไม่ตัดต่อนะ ก็ลองดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่อยากจะลอง ทำซ่อมคันเบ็ดเองนะครับ หรือว่าอาจจะทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นรายได้หลักของตัวเองก็ได้นะครับ ในชั่วโมงนี้พศนี้เนาะ เพราะถ้าเกิดว่าอย่างมาส่งให้ผมซ่อมอ่ะ มันก็อาจจะแพง บางคนก็บอกว่ามันไกลบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าจากเพจบางคนก็บอกว่าโอ้นะผมอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ แล้วผมอยู่ชลบุรี อ่ะ ตัวช่างอ่ะอยู่ชลบุรี แต่ว่าผมอยู่ต่างจังหวัด โอ้ไหนจะค่าส่งอีกอะไรอีกนะครับ ก็ลองดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่อยากจะลองซ่อมเอง อยากจะลอง บิ้วคันในสไตล์ของตัวเองนะครับ ก็ผมไม่ได้เก่งหรอก แต่ว่าผมก็อาศัยครูเขาก็จำ แล้วก็ทำเอา นะครับ ในหลายๆคนในช่างหลายๆคนก็เก่งๆเขาก็สอนกันไว้ก็เยอะนะครับ จะลองไปหาดูตาม Facebook ก็ได้เนาะ แต่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อช่างแล้วกันว่าช่างแต่ละคนว่าคนไหนคนไหน ก็ลองไปหาดูกันเองแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ตามสไตล์ผมแล้วกัน เนี่ยแบบเนี้ยประมาณนี้ นะครับ
พักก่อน นี่คืนสุดท้าย
เราทำกัน เอาแบบว่า เครื่องมือที่ทุกคนน่ะ ผมว่าหาได้ง่ายเลยแหละ โดยที่ไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มอะไรเยอะนะครับ
อาทิตย์ของ2 เดือน
สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองเลย
นอนค้างคืนในบ้านหลัง
เพราะถ้าเกิดว่าเอาตามสไตล์ช่างอ่ะ บางทีอุปกรณ์เครื่องมืออ่ะ มันก็จะเยอะ นะครับ โอเค ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราใช้กระดาษทรายลูบๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นกันไหม มันจะเป็นรอยอยู่
นี้กับแล้ว
เราจะใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดนิดนึงนะครับ ค่อยๆขัดนิดนึงนะ เห็นไหม เห็นกันไหม ไม่ต้องเห็นหน้าพ่อมดหรอก
เป็นฝ่ายตรงที่
ดูที่งานเอาแล้วกัน
แต่พรุ่งนี้ คุณต้องไว้ใจว่าฉันจะทำหน้าที่ฉันได้ คุณจะได้ทำหน้าที่คุณ ไม่มีอะไรหรอก คุณจะไปที่นี่ผมก็เสียเซลล์นะ
เปล่าผมแค่ กำลังคิดเรื่องสัง
นั่นไม่น่าจะใช่เรื่องที่เราพูดกันอย่างห่วงเรียนนะ เมื่อคืนเขาล้ำเส้นไปเยอะเลย
ใช่ผมรู้ก็แค่ ผมกำลังคิดแผนของเขาถูกดึงจากการทำตำแหน่ง อยู่ห่างจากทีมนั้นมัน หวังว่าเขาจะไม่กดปุ่มทำลายตัวเองตอนอยู่ห่างทีม
กำลังกังวลว่าการทำให้ตำรวจที่เสี่ยงจะเป็นการกดปุ่มทำลายตัวเองของคนหรือเปล่า
การเป็นซีลคือทั้งหมดที่ผมรู้จัก หากผมออกจากเส้นทางที่อยู่แล้วเกิดเสียศูนย์ผมจะเหลืออะไร
แต่คุณก็รู้เส้นทางเดิมจะเดินไปไหน
ไปไหน
เพียงแต่
โอเค เราจะขัดแค่บางๆนิดเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ขัดให้มันเยอะจนเข้าเนื้อแบงค์นะครับ ก็อันนี้ก็ไกด์ แล้วก็ ไหนล่ะกระดาษกาว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับผมนะ กระดาษกาว กระดาษกาว บางคนนะครับใช้ หนังยางก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะ แต่ว่าส่วนตัวผมใช้ถนัดที่จะใช้กระดาษกาวมากกว่า แต่ก่อนก็ใช้แหละ หนังยางอะ่ะ แต่ตอนนี้ใช้กระดาษกาว มากกว่า
ว้าวบอกได้เลยว่าไอ้นั่นน่ะมันอร่อยมาก
ก็เหมือนอยู่
แล้วคุณอยากจะกินอยู่นั่นไหม
นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ
เอาไง
อยากลองเหรอ
ไม่คุณรู้ไหมว่าบนจานของผมมันมีสีเขียวเยอะเกินไปแล้วแถมผมจะต้องเผื่อพักไว้สำหรับของหวานผมอาจจะไม่กินไอติมกับ
อันนี้เราก็พยายามเล็งให้มันตรงนะครับ
ก่อน
งั้นคอยดูก่อนว่าคุณจะกินผักหมดไหม
เอาละคุณช่วยเลิก
อย่าอะไร
ช่วยเลิกบอกว่าอะไรดีกับผมสักทีโอเค วันนั้นผมมีซันนี่กับเร ที่เอาตัวเองมากว่าบราโว แถมลินเดลก็
โอ้ไกด์ตัวบนมันเบี้ยว
ยังไงคิดว่าลินเดลจะแซะคุณออก
เขาบอกว่าให้ผมหลีกทางเขาว่างั้นนะเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังมาและผมจะต้อง หลีกทางเขาไว้นะ
โอเค
ฉันไม่รู้
อ่ะทีนี้
จะเลือกยังไงดี
โอ้ขอบคุณครับพี่
ถามว่าเลิกเขาได้ยังไงเพราะว่าผมจะทำยังไง
ฉันเติมน้ำมันให้คุณกลับไปเติมถังเพื่อที่คุณจะออกไปทำภารกิจใน
ทีนี้ก็เริ่มพันกันเลยลงมือพันกันเลย
โอเค หากรู้ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงวันนี้
มาแล้วเงียบแต่ผมฟังเรื่องนี้ไม่ได้คือมัน พรุ่งนี้ผมจะไปแล้วผมไม่ต้องการ
โอเคฉันเข้าใจแต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณก็ต้องหลีกทางไปและหากความเปลี่ยนแปลงจะทำให้คุณตั้งใจ
นะหลีกทางเลย เขาพี่หวังพูดคุยกับเขา
อะไรนะ
ใช่
ใช่ที่ไหน ฟังนะ แค่จะบอกว่าใช่ว่าคุณจะเหลืออะไรให้ต้องพิสูจน์ในสนามรบแล้ว
ก่อนอื่นเลยมันไม่ใช่เรื่องการพิสูจน์ แต่เป็นเรื่องที่ต้องการผู้นำหากผมละสายตาจากเขาจะมีคนตายทุกคนจะตาย
เจสันและเรื่องต้องการของคุณล่ะ
นะ
ไม่ใช่แค่ร่างกายคุณเท่านั้นที่มีแผลจากการรบมาหลายสิบปีมันจะเป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดนั่นเหรอหากคุณเลือกจะหยุดปฏิบัติงาน
ในโลกของผมใช่ ไม่จำเป็นต้องให้ผมมีความตายสิฉันที่ได้แต่ความเสียสละของคุณ
ตรงนี้ก็เวลาพันก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ได้มันจะได้สนิทกันเนี่ยมันบางทีมันเป็นช่องเนี่ยเราก็ใช้นิ้ว หรือ บางคนอาจจะใช้เป็นไม้พลาสติกหรือไม้แบบอะไรก็ได้ที่มันมาไล่ได้นะที่มันไม่คมมากนะ
คุณอาจจะคิดว่าวีซ่าคือบริษัทบัตรเครดิตใช่ไหมล่ะ วีซ่าคือ network เป็นความมหัศจรรย์ที่เชื่อมระหว่างคนหลายๆคนเข้ากับใครอีกหลายๆคน เปิดโลกให้คนผ่านกาแฟแก้วเดียว และเปลี่ยนมุมมองใหม่เกี่ยวกับธุรกิจคนอีกมากมาย องค์กรเดินหน้าเพื่อเชื่อมต่อทุกคน ทุกที่ และนี่แหละวีซ่า network ที่เชื่อมต่อให้ work กันทั่วหน้าทุกคน
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลยปิดผมขาว
ตัวไกด์สปินนะครับ มันจะมีตรงเนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีเป็นแง่ง ตรงนี้ครับ ตรงนี้ เอาไว้ล็อกได้เวลาเราพัน นะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้มันไม่รูดออกไปตาม เวลาเราตีเหยื่อตีสายเนาะ เนี่ยมันจะไม่เรียบไปเลยในชั้นเดียวเห็นไหมครับ มันจะมีเป็นแง่งนิดนึง นั่นแหละครับ เพราะว่าคันสปินอ่ะมันเวลาการส่งสายมันไม่เหมือนกับ bait เนาะ bait casting มันก็เลยจำเป็นจะต้องมีแง่งนิดนึงเวลาเราพันได้มันเหมือนเป็นตัวล็อกไว้นะครับ เพิ่มความแข็งแรง ตัวนี้เราจะพันเข้าไป2ชั้นนะครับ เพราะว่าสีได้มันแล้วก็เนี่ยมันไม่ค่อยชิดเห็นไหม ดูเพื่อนๆเห็นไหมในกล้อง นะครับ อันนี้เราจะเหลือไว้หน่อยนึงนะครับ เราจะไม่พันจนสุดข้างบนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาขึ้นน้ำยาครับ มันจะขึ้นมาปีนขึ้นไปบนขาไกด์มันจะไม่สวย ไม่ใช่อะไร มันจะไม่สวย แต่ก็แล้วแต่ช่างเนาะ แล้วแต่บางทีแล้วแต่อารมณ์ บางทีผมก็พันชั้นเดียว บางทีก็พัน2ชั้นอย่างเงี้ย แล้วแต่ความขยัน
ความสมบูรณ์แบบคือพลังที่ความก้าวข้ามทุกขีดจำกัด การตัดสินใจ ความเห็นต่าง ทำขึ้นใหม่ความสมบูรณ์แบบเป็นคุณเป็นเจ้าของคันนี้วันนี้ข้อเสนอสุดพิเศษถึง 26 ตุลาคมนี้
โอเคเดี๋ยวเราซ่อนด้ายกันก่อน ก็บางคนไม่รู้วิธีซ่อนด้ายนะครับเราก็จะใช้ด้ายเนี่ยแหละแต่อันนี้ผมใช้เป็น PE นะครับก็แบบนี้สอดเข้าไปด้านล่างแบบนี้ นะครับนี่ปึ๊บ แล้วก็พันทับ นะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็พันทับไป พันไปปกติ
เห็นไหมครับแล้วก็พันไปเรื่อย
โอเค เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ดึงมันตึงๆไว้ แล้วเราก็มาดึงอันนี้ ประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็มาไล่ด้าย ไล่ให้มันชิดให้มันสนิทนะครับตรงไหนที่มันไม่สนิท แล้วก็ส่วนตรงนี้เราจะใช้ ไฟลนนิดนึง ที่ใช้ไฟลนเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะเก็บพวกเศษขนด้ายที่บางทีมันแบบว่ามันแตกออกมานิดนิดนึงเนี่ยนะครับเวลาเราเคลือบมันจะได้ไม่เป็นปุ่มเป็นเส้นขนแมวที่เรามองไม่เห็นเนาะ โอเค ก็ใน EP นี้ก็เอาเป็นการพันแล้วกันแล้วเดี๋ยวใน EP ต่อไปเนี่ยเราจะมาเคลือบตรงจุดนี้กันนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามชม EP ต่อไปกัน